อร่อยกรอบนุ่ม
ใช้ได้ไหม
นั่ง
สมราคาใช่ไหม
สมราคา60 บาท3อย่าง มีเบอร์มีเต้าหู้ฟองเต้าหู้ข้าวโพด
แล้ว ในชามซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
60 บาท
60 บาท
อืมเยอะ
ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้ก็คุ้มอยู่นะ บาท
คุ้ม
ถือว่าได้มาเยอะอยู่นะ สุดยอด คุ้มค่ากับการรอคอย